สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ครับวันนี้เราจะไป เดี๋ยวเดี๋ยวดูเกน้ำมันก่อน เติมพันหนึ่งแล้วก็รถห้าร้อย เต็มถังไหม
พันห้า
พันห้า พันห้าน้องว่าไง
ได้ไหมคะ
อะไร เช็คกระจกหน่อยดิ
ได้ได้ได้
เร็ว
ได้ครับได้ครับ
เอาน้ำมาฉีดด้วย
ไอ้หาแท็กซี่จอดร่มๆให้กันหน่อยเว้ย
เออเดี๋ยว มันต้องเติมฝั่งนู้นอ่ะ เออเดี๋ยวค่อยเข้าข้างใน เด็กปั๊มครับ เข้าข้างใน เพราะว่า จกมันเปื้อนครับเดี๋ยวจะให้ เอา เอ่อ นี่ก่อน นี้ก็จะเติมไปพันหนึ่ง เติมไปพันหนึ่งก่อน แล้วก็ที่เหลือก็ให้ ทางเจ้าภาพจัดการเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเติม รถฝั่งโน้น เบาะโหลด เฮ้ยรถสะท้อนเนนอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไปข้างในนะครับ <laughs> เหมือน เหมือนเหงาอ่ะ เพราะว่าถังน้ำมันมันอยู่กันคนละข้างครับ โอ้มีด้ามยาวด้วยวันนี้มีด้ามยาวนะ ดูมันล้างกระจกก่อน ไม่รู้ว่าคันนั้นเติมเท่าไหร่ นี่ให้เช็ดกระจกให้ด้วยครับ อยู่นี่บอกว่าไม่เคยขัดไม่เคยขัด บริการแบบ มันแล้วแต่บางที่เนาะ งานบริการนะครับ บางปั๊มบอกว่า อืมไม่เช็ดครับรถมันสูงเกินไป แล้วคุณทำไมคุณไม่หาด้ามยาวๆมา ไว้เช็ดรถใหญ่ รถใหญ่เขาเติมแต่ละทีนะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ขั้นต่ำนี่สามพัน สองพัน นะครับ ขั้นต่ำ เยอะสุดก็ประมาณ อย่างหมดถังเนี้ยเติมเต็มถังก็อยู่ประมาณ เก้าพันนะแล้วแต่ บอกให้แกเดินหน้าไปหน่อยดิ เออบอกให้แกเดินหน้าไปหน่อยจะเริ่ม เอา โทษทีโทษที นึกว่าจะเก็บสายแล้ว เดี๋ยวก็จะเช็ดกระจกก่อนเช็ดกระจกนี่ต้องเช็ดที่ ร่มๆครับ ต้องเช็ดที่ร่มๆวันนี้เราก็จะเติมน้ำมันไป เอารถแห่ นะครับ ไปปั่นไฟให้ งานศพของพ่อสัปเหร่อนะครับ ก็ ช่วยเนาะ ไม่มีหรอกครับ ที่ว่าเอารถแห่ไปจอด แล้วก็ ปั่นไฟจนกว่าจะเสร็จงานนะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้ก็นู่นแหละจนมันถึงวันที่หนึ่งอันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าภาพ เติมน้ำมันเอาเองเนาะ ค่าเช่า ค่าอะไรเราก็ไม่ได้เอานะ เราไม่ได้เอา เราทำด้วยใจ ไปช่วยทีมงานด้วยใจครับ ถูให้มันสะอาดหน่อย เนี่ย เนี่ยเนี่ยคราบเนี่ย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  เอาออกให้หน่อยวะดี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  เหมือนแมง ต้องเอาน้ำแบบชุ่มๆหน่อย ฉีดน้ำเลยป่ะ มาเติมน้ำมันด้วยเติมน้ำมันก่อน แล้วก็ถังน้ำมันมันอยู่กันคนละฝั่ง โอ้ ห้องมิก มีอะไรตกหล่นมากหรือเปล่า ของโอ้ มีอยู่ประมาณนี้ครับ เครื่องเสียงก็ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้แหละ ครับ มิก นี่ครับ ข้างในรถแห่ ครับ อยู่ข้างในรถแห่ เราวันนี้เราเติมน้ำมัน เติมน้ำมันรถห้าร้อย แล้วก็เครื่องปั่น พันห้าเพราะว่าเครื่องปั่นมันต้องใช้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่บ้านสัปเหร่อนะคะ ร้อนมาก ช่างเอี๋ยวเอารถแห่มา เอามาช่วยงานนะ ปั่นไฟ สัปเหร่อ อันนี้เอามาช่วย เปิดเครื่อง ปั่นไฟนะคะเอี้ย ว่าไงเนี่ย
อะไรดินยุบแล้ว โอ
อุ้ย้
ไม่บอกกันเลยไม่บอกเลย
ขึ้นตรงๆเลยวะ แอบไปนู่นขึ้นตรงๆเลยวะ
แอบอะไรอยู่ตรงกลางนั่นน่ะ เอาโอเคเอาเลย
จมเลย
ทำไงอ่ะ
ได้ได้แล
ทั้ง้ขับรถทั้งคุยโทรศัพท์เนาะ
ว แล้วก็บอก
เนี่ยเนี่ยดังมันจะถึงนั่นเลย มันมันการดินมันลงมาอยู่
แสดงว่าตรงนี้เป็น
จมเลย
ก็การดินมาลง ก็ถอยแขนขึ้นตรงๆไปเลย ฝั่งนู้นจะแข็งอยู่
ไปได้ไหม
ฝั่งนู้นจะแข็ง
แทนที่จะให้เข้าร่องนู้นแล้วก็ยิงเข้าร่องนู้นตรงนู้นเลย
ตรงนู้นแหละดินอ่อนนั่นน่ะ
ไหน
ตรงนั้นแหละนั่นน่ะทางเข้ามานั่นแหละดินอ่อน
เนี่ยมันดินอ่อนดินซ้ายเนี่ยมัน
ตรงนี้มันดินลูกรังนี่
เอาตรงกลางตรงนี้ไหมล่ะ
เออนี่แหละเอาเข้านี่แหละ
เนี่ยเข้าข้างหกล้อนี่นะ
นี่ข้างหกล้อนี่
แข็ง
ทางนี้มันเป็นดินทราย
สายถึงไหมล่ะ
นะหรือก็อยู่นั่นตอนนั้นเดี๋ยวหาสายมาใส่
รถมันก็อยู่ไกลเลยนะถ้าอยู่นู่นมันก็
ในรถมันเข้าตลอดแล้วปัญหามัน เพราะมันเห็นหมูเข้าไปนู่นตลอด
เอาขึ้นได้ไหมเนี่ย
เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน เข้าไหมล่ะกล้าเข้าเข้า
โอ้
ขึ้นล้อก่อนนะ เออไปพูดแหละไป เดี๋ยวตัดตัดก่อนหามีดมาตัดเปียบมีดมา
ไปจอดบ้านไม่ใช่ไหวผมเสียง
เนี่ยเอาอีกแล้วเขาดินนั่นนี่
เออ
ไม่ใช่ไหวแกให้จอดอยู่ห้องปิดประตูไว้เลย
เออถ้าให้จอดเอาขึ้นไปล่ำนั่นเลยเอาขึ้นไปเท่านั้นเลย
บ้านหลังนู้นไม่ดีกว่าบ่
เออเนี่ยเออเข้านั้นเลยเข้านั้นเลยเข้าอ่ะไปบอกแกก่อน
อ๋อบ่บ่ เอาหัวเข้าไปแย่เข้าข้างครอบครัวก็ได้ที่ครอบควายก็ได้
นี่ขึ้นมานี่แหละขึ้นมาเท่านี้แหละ ขึ้นมาบนนี่เลยนี่
เออดินไหม
โอ้ยเป็นยังดอก
เออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
แข็งอยู่
เข้าได้ไหมล่ะเข้าได้ไหมน่ะ
ทางแคบบอก
ได้ครับ เดี๋ยวช่วยเราเต้นออกก่อนแล้วไปเราจอด
ให้ให้จอดโยกแค่แค่ว่าฉันมันเล่นแค่ล็อกประตู ยังเหี่ยวมันดินใหม่นะนี่ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว ครับครับครับ
บอกแกมันเอาก็ได้ มองนั้นไปปั้นเดี๋ยวแต่ว่ากล้วยตื่นอีกย่ำสตาร์ทเครื่องปั่นไฟ
เลือดอยู่หรอเลือดอยู่หรอ
ไปตรงไหนได้ล่ะ
ดินไหม ได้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 
ของเรา
อ๋อนี่ไม่แอบทางพ่อเพี้ยนนี่กระจกแล้วเนี่ย
ใต้ใต้นี่บอก
บ่ต้องคืนคืนมันคืนบ่ได้ ผมจะปีก็ลักลมมองหัวมันอยู่
<laughs>
แอบตรงนี้เลยช่างเอียวแอบตรงเนี้ย
กล้าขึ้นไหมล่ะ
อย่าถ่าเด้อขืนอีหลีเด้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ใหญ่หนึ่งเราถามว่า เอามาให้อย่าง เอามาปั่นไฟ
ขึ้นเลย เออ
เอามาปั่นไฟ
ไหนยังว่าดินมันเป็นดินเหนียวตรงนี้ได้ผมผมจะบอกแล้วผมนั้นผมแบบแบบนี้แหละผมได้อยู่ดอก
ตอนเย็นใช้ไฟเยอะนะคะ ไฟไม่พอ ช่างเหี่ยวก็ มาเมื่อวานมาเห็นนะคะ ก็เลย เอารถ แห่มาช่วยปั่นไฟนะคะ เวลาช่วงเย็นนะคะ
เอาตรงนี้แหละ
อันนี้ก็เติมน้ำมันมาแล้ว
หรือว่าจะแอบตรงนี้ก็ได้
กลัวมันดินมันอ่อน จอดนี่แหละ
พอดีแหละเพราะว่าควันมันไปนู่นพอดีแล้วก็
ไม่ได้เปิดดอกไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดดอกผมว่าจัดเปิด
ไม่ได้เปิด เอามาปั่นไฟ
<laughs>
เอามาปั่นไฟซื้อจอดตรงนี้แหละจอดตลอดเลย
เปิดจะเปลี่ยนปันซื้อ
บรรยากาศกลางวันเงียบ
เดินหน้าไป
นี่ถึงไหมล่ะ
เดิน
โอ้แต่ตาตั้งงานหกโมงแรงคุณจังใส่
โอ้กล้วยเก่าคอกแต่มันตื่นยับไปแม่น
ก็ได้สตาร์ทดอกหกโมงแรง
เขาบอกว่าจะเอาไปลึกๆให้ นู่นน่ะตรงมอไซค์น่ะก็ยังบอกอยู่
เหมือนเดิมรถเขาวิ่งเข้าไปนู่นไง
อ๋อข้างหลังนู่นเลยนะ
อืม ปั่นไฟมันกับพอได้ใส่เสียง
บ่บ่บ่ได้ดังดอกเสียงบ่ดังดอก
เสียงบ่ดังเนี่ย มันบอกปั่นไฟซื้อปั่นเชียงนี่
บ่ได้ใส่ใส่แต่ยังแรงหกโมงแรง
แรง
เอาตัวนี้ดีกว่านี่ เนี่ยตรงมอไซค์นี่แหละ
เออ
เอามานี่ไปเลยพี่เอามานี่เลย
มอไซค์เลย
เอามาที่เรานี่ เอามาที่เรานี่
เตือนนี่หยัง
มาเอามาที่เรานี่
เออมันเตือนมันเตือนมันเตือน
พี่
มันตื่น
มันเตือนมันเตือน
จอดตรงนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ควายตื่น
แล้วครับเราเข้าได้อยู่
ต้องเอาเปลี่ยนที่จอดใหม่อีกแล้ว
เราว่าอะไร
อ้าว ได้อะไร
เขาปั่นเขาก็ไม่ได้เปิด
ชะมด เธอได้อะไร อ๋อ หุ่น
มีบางอ่ะ
เปลี่ยนที่จอด อ่ะยังจะเข้าที่เดิมอีกเหรอ อุ้ย โอ้
ว่าสงสัยต้องจอดตรงนี้นะเครื่องปั่น
เออจอด
จบแล้ว
อ๋อก็ได้ดอก
ติดเหรอ
จอด
ดินถมใหม่
จอดมันมีแหละด้วย ไม่ได้หรอกมันเห็นดินทรายด้วย จอดนี่เลยมั้ง
จอดตรงนี้พอดีเลย
รถไถอยู่ไหนอ่ะ
เอาสับเปลือมาด่าอีกแล้ว <laughs> กับบ่มาโบก
เขาบอกว่าอย่าไปทางนั้นผมไม่ต้องเอาหัว
ไปเด้อ ปิดเลย ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้คือเอามาช่วยปั่นไฟนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย